สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch สำหรับคลิปนี้นุชอยากจะขออธิบายก่อนว่า เป็นคลิปที่นุชได้ถ่ายไว้ ตอนที่ ได้มาบ้านซัมเมอร์วันแรกนะคะ คือว่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นุชและครอบครัว ได้เดินทางไปเที่ยวเมืองไทยมาเป็นระยะเวลา 1 เดือนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนุชก็ได้มาที่บ้านซัมเมอร์นี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ต้นไม้ หรือว่าเถาวัลย์ ตรงบริเวณซุ้มที่นุชได้ปลูกดอกลิลลี่เอาไว้ ได้เจริญเติบโตขึ้นมา ปกคลุมตะแกรงอันนี้เยอะมากๆ เหมือนกับคลิปที่นุชเคยลงไปก่อนหน้านี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผ่านไป1 เดือน ดอกลิลลี่ที่นุชปลูกไว้จะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันต่อเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพอจะจำได้จากคลิปที่แล้วที่นุชได้พูดค้างเอาไว้ว่า ตะแกรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ มีเอาไว้เพื่อ ป้องกัน กวางมากินดอกไม้นะคะ นี่ก็จะต้องเอาออกก่อน แล้วเจ้าเถาวัลย์นี่ก็แบบว่า พัน หนาแน่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง จะดึงยังไง พึ่งนะคะ คือต้อง ดึงแรงๆถึงจะหลุดออกมานะคะนี่ โอ้โห ต้นนี้ เถาวัลย์เยอะมากๆเลย ก็ไปเที่ยวเมืองไทยมาก็สนุกนะคะ ไปเจอเพื่อนๆ สมัยที่คบกันตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าแก๊งนี้เจอกันทุกปี แล้วก็ไปเยี่ยมหาญาติผู้ใหญ่ หาพี่สาว พี่เขย แล้วก็ น้องๆที่เคยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยตอนที่ คุณแม่ยังอยู่นะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ ไปพักผ่อน อยู่ที่บนสวรรค์แล้ว โอ้โห ต้นนี้ดึงไม่ออกเลยค่ะนี่ เอายังไงดี นี่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวนะคะ ขอเวลานิดนึง คือเนื่องจากว่าต้นเถาวัลย์นี่แบบว่า มันเลื้อยไปทั่วเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าต้นนี้สวยนะคะ ถ้าถึงช่วง ฤดูใบไม้ผลิเนี่ย เขาจะ เปลี่ยนเป็นสีแดงทั้งต้นเลยค่ะ นุชก็ไม่แน่ใจว่านุช เคยมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูหรือยังนะคะ เจ้าต้นนี้ เดี๋ยวเราดูต้นลิลลี่เสร็จแล้วนุชจะพาไปดู ด้านล่างบ้างนะคะว่า มีอะไรให้ดูมั่ง เพราะว่านุชเห็น แอปเปิลโตแล้ว แล้วก็ ร่วงไปกับพื้นแล้วก็มี โอ้โห นี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จะให้ดู ดอกลิลลี่ ที่นุชปลูกใหม่ โอ้โห ไม่ใช่แค่โตอย่างเดียวนะคะเนี่ย แบบว่ามีดอกด้วยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ต้องเอาต้นนี้ออกไปให้ได้ก่อน ออกยังไงดีเนี่ย ดูดอกเลยก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวรอนานเพื่อนๆจะ รำคาญซะเปล่าๆ นี่ค่ะ ที่นุช ปลูกเอาไว้นะคะ ดูสิ โอ้โห ดอกเพียบเลย นี่ จากไปแค่เดือนเดียวเองนะคะเนี่ย ดอก ดกขนาดนี้เลย มีหลายต้นข้างใน นู่น แล้วก็ อุ้ย ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จำได้ไหมคะที่ นุชจะปลูกเอาไว้อยู่6ต้นนะคะ 6สีนี่ไง มีดอกตุมๆเล็กๆ มองเห็นไหม นุชเจออะไรมาชี้ดิ เดี๋ยว ขออนุญาต หากิ่งไม้เล็กๆก่อน นี่นุชออกมาถ่ายคลิปตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงเช้า อุณหภูมิอยู่ที่ 18 องศานะคะ เดี๋ยวนุชจะลืมบอก นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ดอกตูมๆ โอ้โห ไม้ที่ใช้นี่แบบว่าใหญ่มากๆเลย แล้วก็ เดี๋ยวเอา ไอ้เจ้าหลอดไฟที่ออกไปก่อน อันนี้ไฟเป็นแบบว่าไฟ ที่ใช้ พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ก็จะติดเองช่วงกลางคืน นี่ จะให้ดูดอกลิลลี่ของนุช เห็นไหมคะ ที่ไม้ชี้นี่ ไม้ค่อนข้างจะใหญ่กว่าดอกไม้นะคะเนี่ย แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็ไกลๆนู่น มองยากหน่อย เราไปดูดอกที่ดูง่ายๆกันดีกว่า ก็ อาจจะเสียงแหบเสียงแห้งไปบ้างนะคะ เนื่องจากว่า กลับไป เยี่ยมญาติก็คุยกันบ้าง ร้องเพลงคาราโอเกะกับเพื่อนๆอีก เสียงก็เลยยังไม่กลับมาเป็น ปกตินะคะ แต่ไม่เป็นไร นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นหลายดอกเลย ทีนี้ก็คือถ้า ดอกของเขาบานเมื่อไหร่ นุชจะพามาดูอีกนะคะว่า นุชซื้อดอกสีอะไรมาบ้าง เพราะว่านุชเองก็ จำไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า ซื้อมาตั้งแต่เมื่อ คราวไป งานเทศกาลต้นไม้และดอกไม้ อย่างที่นุชบอก เมื่อคลิปที่แล้วนั่นแหละค่ะ คุณพระ เพิ่งจะเห็น คือเมื่อวานมาเย็นนะคะ ก็เลย ไม่ได้มาดูว่า มีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ พริกนะคะ เอาจริงๆนี่นุชเพิ่งเห็นนะคะเนี่ย ว่า ต้นพริก ออกลูกเยอะขนาดนี้เลย คือนุชก็ไม่แน่ใจนะคะว่านี่เป็นพันธุ์อะไร แต่ว่า คิดว่าน่าจะเก็บไปทำกับข้าวได้แล้วนะคะ ถ้าเหลืออยู่แบบนี้นะคะ กวางไม่มากินแปลว่า ไอ้เจ้าพริกต้นนี้คงจะ เผ็ดน่าดูนะคะเนี่ย ไม่งั้นกวางคงจะมากินเรียบไปแหละ เดี๋ยวนุชให้ดูใกล้ดีกว่า นี่ถ้าเวลา แก่เต็มที่แล้วคิดว่าคงจะ เป็นสีแดงนะคะเนี่ย เพราะว่านุชเห็นบาง อันก็เริ่มจะเป็นสีส้มๆแล้วก็ ออกเป็นสีแดงๆแล้ว นี่เดี๋ยว นุชจะพา ลงไปดู ที่ด้านล่างบ้างนะคะ เอายังไงดี ลงบันไดนี้ไปก็แล้วกันเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง คือเมื่อคืนฝนตกนะคะ ก็เลยจะเห็นว่า ค่อนข้างที่จะเปียกๆชื้นๆหน่อย หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าอ๋อ ทำไม พามาดู แต่ บ้านหลังนี้นะคะ ก็คือเนื่องจากว่า ยังไม่ว่างเดินไป บ้านของเพื่อนบ้านนะคะ คือวันนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อละกัน มาดู อะไรอะไรที่บ้านซัมเมอร์ของนุชกันก่อน ข้างหน้านี้ก็จะเป็น ลูก Raspberry หรือว่าที่ ประเทศสวีเดนเขาเรียกว่าต้น hallon นะคะ เห็นไหม นี่มีเยอะเลย แดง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  คือตั้งแต่ที่ไปเที่ยวเมืองไทยนี่ก็ ไม่มีใครมาเก็บนะคะ เขาก็คงจะสุก แล้วก็ร่วงไป นุชเองก็ ไม่ได้ว่างมาเก็บนะคะ แต่ว่าอุ๊ย เดี๋ยวจะเก็บลูกนี้ให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง เก็บแล้วกินได้เลยนะ ลองซะหน่อย เดี๋ยวจะบอกให้นะคะว่าหวานไหม กินได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าไม่มี ยาฆ่าแมลง อร่อยหวานมากๆเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวขออีกเม็ดเนาะ เก็บก่อน บางทีเราต้อง ดูนะคะว่า มีแมลงอะไรมาเกาะไหม เราให้เก็บไปแย่งกับเขา ลูกนู้นแดงมากๆเลย ขอชิมอีกหน่อยนะ กินไป ไม่ได้เอา ถ้วยมาใส่นะคะ ก็เลยต้อง แอบเก็บไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยลูกนู้นนี่ดู เดี๋ยวให้ดูนะคะ อยู่ไหนเนี่ย เบลอไหม เบลอนิดหน่อยนะ ถ้าเอาถ้วยมาใส่นี่ใส่ได้เยอะเลยนะคะเนี่ย นู่นก็มีสีแดง โอ้โห ปีนี้ค่อนข้างดกนะคะ ช่วงก่อนนี้ สวีเดน อุ้ยมีตัวแมลงมาเกาะ ฝนตกมากๆ เห็นเขาเล่าว่าดูจากในข่าว ช่วงก่อนที่นุชจะกลับมานี่ ฝนตกหนักทุกวัน วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ ดู เห็นไหม พระอาทิตย์ส่องแสง สว่างจ้าเลย ตรงนี้มีเพียบเลย เราจะลอง ชิมกันต่อ แล้วก็ ลูกนี้ มองเห็นไหมคะนี่ เวลาเข้าใกล้ๆแล้วมันจะเบลอนะคะ นุชขออนุญาต คุยไปกินไปนะ ไม่เป็นไรเนาะ กันเองใช่ไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็มีตรงนี้ โอ้โหข้างใต้นู้นก็มีเยอะ ว้าย ไม่ไหวแล้ว กินเยอะเนี่ย เพิ่งจะทานอาหารเช้ามา ไปดูอะไรกันต่อดี ด้านนี้ก็จะมี ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่ก่อนหน้านุชไปก็ ยัง ไม่ออกดอกเยอะขนาดนี้นะคะ มีออกดอกสีแดงสวยเชียว แล้วก็ ดอกสี ม่วงๆนี้นุชก็เคย ลงคลิป แยกประเภทไปให้บ้างแล้วก็มีนะคะ ซึ่งจะอยู่ในคลิปเก่าๆที่นุชเคย ถ่ายให้ดูแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น สีม่วงๆดอกคล้ายๆกัน โอ้โห เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง นุชจะพาเดินไปนะคะเห็นไหม ดอกไม้ที่ของเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเดินวนที่บ้านของนุชให้เสร็จก่อน แล้วก็มีลูกแอปเปิลนะคะ เล็กๆที่ว่าโดนฝน ตกใส่แล้วก็จะร่วง ลงมาที่สนามหญ้านี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ดอกไม้สีม่วงๆที่ก็ เริ่ม ออกดอกกันมาบ้างแล้วเห็นไหมคะนี่ โอ้โห ดอกไม้ชนิดนี้นุชก็ เคยแยกประเภท ลงคลิปไปแล้วเหมือนกันนะคะ ไปดูดอกสีฟ้ากันดีกว่า อุ้ยดอกสีชมพูนี่ก็ ออกดอกแล้วเหมือนกันอ๋อ เอารองเท้าใส่อยู่บ้านเดินลงมาข้างล่าง คือว่าเปียกหมดเลย ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเดินมาไกลขนาดนี้อุ้ย สีชมพูฝั่งนู้นก็สวย อยากไปดูใกล้ๆไหมคะ อันนี้จะต้อง ลงมาแล้วก็ เดินไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง ตอนที่ไม่อยู่บ้านซัมเมอร์นี่ก็จะให้พี่ชายของพี่ยอนนะคะซึ่งชื่อว่าเพียเตอร์มาช่วยดูแลรดน้ำต้นไม้ให้นะคะ รวมทั้งที่บ้านแล้วก็ ที่อพาร์ตเมนต์ด้วย หมายถึงที่บ้านสวนนี้นะคะ พี่ชายมาดูให้ รดน้ำต้นไม้โหนี่ไงสีชมพู สวยๆมีหลายดอกเลย นุชเคยลงชื่อให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็ จำไม่ได้แล้วด้วยเพราะว่า ดอกไม้เยอะมากๆเลยแอบไปดูดอกสีฟ้ากันดีกว่า นี่นะคะเห็นไหม ดอกสีฟ้า กำลัง ออกดอกสวยเลย นี่ก็จะเป็นดอกของปีที่แล้วนะคะ ที่ผ่านมรสุมหิมะมา ก็ยังไม่ยอมร่วงนะคะเนี่ย ตั้งแต่ปีที่แล้วส่วนที่เห็นสีฟ้าๆนี่ก็จะเป็น ของใหม่ทั้งหมดนะคะ มีหลายดอกเลย สีฟ้าๆหรือจะเรียกว่าสีฟ้าอมม่วงก็ได้นะคะ ดูใกล้ๆนิดนึงนะ โอ้โห สวยจริงๆเลย เดินต่อนะคะ เดี๋ยวก่อนจบคลิปนุชจะพา เดินไป ที่บ้านตรงข้ามนะคะ ดอกไม้เขาก็มีสวยๆเยอะเลย เอายังไงดี เดี๋ยวแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันเนาะไม่งั้นเดี๋ยว คลิปจะยาวเกินไป โอ้ย อะไรต่ออะไรเนี่ยบินกัน ว่อนไปหมดเลย แล้วก็มีดอกสีชมพูตรงนี้ นี่นุชกำลังเดินขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง ของบันได แล้วก็ดอกสี ม่วงๆฝั่งนู้นก็มี เดี๋ยวดูให้สุดเลยว่า ฝั่งนี้มี ดอกอะไรสวยๆให้ดูบ้างอีก มีดอกสีเหลืองๆ แล้วก็มีดอกสี ขาวๆตรงนี้ แล้วก็มีดอก ช่อๆสีชมพูอ่อนๆอยู่ตรงนี้เหมือนกันโอ้ แน่เบลออีกเอามาดูช่อนี้ดีกว่า นี่อันนี้จะออกสีชัดหน่อยนะคะ แล้วก็สีชมพู ฝั่งนี้ นี่ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้ที่ ปลูกแค่ครั้งเดียวนะคะแล้วก็ออกดอกทุกปี Nuch นึกออกพอดีว่าเดี๋ยว Nuch จะต้อง ลองดมดูนะคะว่าหอมไหม นี่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวดมช่อนี้นะคะ มีกลิ่นหอมหอมมากๆด้วยเดี๋ยวดมอีกที หอมจริงๆค่ะ ดอกอันนี้หอมมากๆเลย โอเคอันนี้ก็ สุดเขตของ Nuch แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ เอาไว้เดี๋ยว เจอกับ ดอกไม้สวยๆ ของเพื่อนบ้านที่ Nuch กำลังจะพาเดินไปดูนี่แหละค่ะ ดูว่าของเขามีดอกอะไรสวยๆบ้าง เจอกับ Nuch คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันอีกนะ เฮโด
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that Something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you. Yeah. R300, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this to rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Somewhere lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special made me think about you, about you, about you, you. You, you, you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.